โดโลไมต์เนี่ยมันมีธาตุอาหารรองอยู่ คือปกติเนี่ยเวลาเราซื้อปุ๋ยเคมีไปใส่เนี่ยเราก็จะได้ธาตุอาหารหลัก แต่ธาตุอาหารหลักตัวที่เพิ่มความเข้มข้นของน้ำยางเนี่ยคือ 0-0-60 แต่มันมีธาตุอาหารรองก็สามารถช่วยให้น้ำยางเข้มข้นขึ้นมาได้อีกเหมือนกัน ดังนั้นในธาตุอาหารรองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะใส่พวกโดโลไมต์เนี่ยแหละมันถึงจะได้ธาตุอาหารรอง ในเรื่องของการใช้โดโลไมต์เนี่ยไปดูคลิปเก่าๆเราอธิบายแล้วว่าใช้แบบไหนดีที่สุดวันนี้เราไม่อธิบายเราอธิบายแค่เรื่องของธาตุอาหารที่อยู่ในโดโลไมต์นะครับในโดโลไมต์เนี่ยมันมีธาตุอาหารอยู่2ตัว
Okay.
ตัวแรกเนี่ยคือมีแคลเซียม ถ้าเป็นโดโลไมต์ที่มีมาตรฐานนะครับแคลเซียมเนี่ยจะอยู่ประมาณทัก 30% ไม่ต่ำกว่า 30% แล้วมีธาตุอาหารรองอีกหนึ่งตัวครับคือแมกนีเซียมครับตัวเนี้ยถ้าโดโลไมต์มาตรฐานก็ต้องไม่ต่ำกว่า 10% ครับมี2ตัวเนี้ยอยู่ในโดโลไมต์เนี่ยแหละแล้วแต่ละตัวเนี่ยมันช่วยเรื่องน้ำยางเข้มข้นยังไงครับผมอธิบายอย่างนี้ฮะเริ่มที่แคลเซียมก่อนแคลเซียมเป็นองค์ประกอบครับของผนังเซลล์ผนังเซลล์ทุกอย่างครับในต้นยางเนี่ยผนังเซลล์ของลำต้นผนังเซลล์ของใบผนังเซลล์ของทุกอย่างของรากของอะไรเพราะพวกนี้มันประกอบไปด้วยเซลล์ทั้งหมดเลยแล้วแคลเซียมเป็นองค์ประกอบหลักของเซลล์นะครับแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับน้ำยางเข้มข้นคืออย่างนี้ถ้าเราเอาน้ำยางเนี่ยไปวัดดูธาตุอาหารในน้ำยางนะแคลเซียมนี่น้อยมากแทบไม่มีอยู่ในน้ำยางเลยนะนั่นหมายความว่ายังไงฮะหมายความว่าแคลเซียมมันไม่ได้อยู่ในน้ำยางแล้วแคลเซียมมันจำเป็นยังไงฮะอย่าลืมครับว่าแคลเซียมเป็นองค์ประกอบของเซลล์แล้วท่อน้ำยางเนี่ยมันก็เป็นเซลล์ชนิดหนึ่งดังนั้นถ้าอยากให้ท่อน้ำยางสมบูรณ์แข็งแรงฮะก็ต้องการแคลเซียมช่วยท่อน้ำยางเหมือนกันดังนั้นอยากให้เกิดเซลล์ใหม่นะครับอยากให้
ครับ
เซลล์ยางสดชื่นทำงานดีฮะก็ต้องให้แคลเซียมเสริมกับเขาอันนี้แหละคือประโยชน์ของแคลเซียมเมื่อท่อน้ำยางดีผนังเซลล์ดีชั้นน้ำยางมันสดมันชื้นนะครับมันก็ให้น้ำยางดีฮะตัวแรกจบไปครับคือแคลเซียมต่อไปคือตัวแมกนีเซียมครับ
อ่า
แมกนีเซียมเนี่ยช่วยในเรื่องของอะไรครับคือแมกนีเซียมเนี่ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งของคลอโรฟิลล์นะครับคลอโรฟิลล์บางท่านบอกว่าไม่เข้าใจฮะง่ายๆครับท่านมองไปที่ใบต้นยางครับใบต้นยางที่เขียวๆเนี่ยนั่นแหละครับมีแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบในใบต้นยางที่ใบเขียวเนี่ยย่อมสังเคราะห์แสงได้ดีกว่าใบเหลืองถูกต้องไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยน้ำยางจะเกิดจากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับถ้าเกษตรกรเข้าใจภาพแบบนี้เนี่ยเวลาเรียนรู้ธาตุอาหารจะเข้าใจว่ามันทำงานยังไงดังนั้นตัวแมกนีเซียมเนี่ยเปรียบเสมือนอุปกรณ์ในครัวเลย ช่วยทำให้สังเคราะห์แสงหรือปรุงอาหารได้ดีกว่าเดิมฮะดังนั้นปรุงอาหารได้มากย่อมส่งกลับมาเป็นน้ำยางมากถูกต้องไหมเอ่ย
ครับ
คราวนี้เอ้าพระเอกของเราเลย
มาดูตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้
มาดูตรงสุดท้ายครับ
อ๋อ
ตัว
ดู
060
ของเราว่าจะทำหน้าที่ยังไงแบบไหนนะครับ
ตัวนี้ถือเป็นแม่ปุ๋ยอีกหนึ่งตัวครับ เป็นธาตุอาหารที่ต้นยางใช้เป็นเบอร์ 2 หรือเป็นปริมาณมากเป็นอันดับ 2 นะฮะรองจากไนโตรเจนที่เอามาใช้ผลิตน้ำยาง 0060 หรือโพแทสเซียม รู้ไหมครับว่ามันทำงานยังไง ตัวโพแทสเซียมนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ส่งผลต่อคุณภาพของผลผลิต
ครับ
พืชของพืชแทบทุกตัวนะ ยางพาราก็เหมือนกันครับ 0060 หรือโพแทสเซียมก็มีอิทธิพลกับยางพาราเหมือนกับพืชอื่นๆครับ คือทำให้คุณภาพของผลผลิตดีขึ้นครับ ตัวนี้ทำงานยังไง หลังจากใบยางสังเคราะห์แสงเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้อาหารที่จะถูกส่งลงมาให้กับต้นยาง แล้วก็เอามาผลิตน้ำยาง 0060 เปรียบเสมือนรถบรรทุกครับ 0060 หรือโพแทสเซียมทำหน้าที่ขนย้ายอาหารที่ต้นยางสังเคราะห์เรียบร้อยแล้วครับ ส่งกลับมาไปตามส่วนต่างๆของต้นยางไปผลิตน้ำยาง
ครับ
หรือส่งลงรากหรือส่งไปทุกที่ส่งได้เร็วขึ้น ส่งได้มากขึ้น ถ้ามีโพแทสเซียมในปริมาณที่เพียงพอ ยิ่งเคลื่อนย้ายได้เร็วนะครับ
ครับ
ยิ่งเคลื่อนย้ายได้มาก ย่อมเอามาผลิตน้ำยางได้มากครับ อันนี้คือหน้าที่ของโพแทสเซียม จบแล้วพ่อหมอ
นี่แหละครับ